สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการดูว่าตัวเกมเรามีปัญหา หรือเซิร์ฟมีปัญหานะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากด เอฟ แปด ครับ แล้วก๊อปด้านล่างนะครับ ผมวางไว้ใน description นะครับผม อันนี้จะเป็นเซิร์ฟ test ของ FiveM นะครับ เพื่อวัดว่า ตัวเกมเรามีปัญหาหรือทางเซิร์ฟมีปัญหานะครับผม โอเค แล้วก็ก๊อปมาวางเลย กด enter ครับ อ่า มันก็บอกว่า connect to FiveM net นะครับผม อ่า มันจะ restart เกมหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นเวอร์ชันเก่าที่สุดนะครับ หนึ่งหกศูนย์สี่ นะครับ ก็กดโอเคไปนะครับผม อ่า โอเค ก็รอสักแป๊บหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเป็นบิวอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า มาละ แล้วก็ขึ้นตรงนี้นะ ไม่ต้องสนใจนะครับ มันขึ้นอยู่ละ นะครับ อ่า มาดูกันเลย นะครับว่า อ่า เข้าเซิร์ฟละ อ่า โหลดแพลตฟอร์มนะครับ กำลังโหลดอยู่ โหลด map นะครับผม อาจจะมีค้างเล็กน้อยนะ ก็เป็นธรรมดานะครับ แต่ว่ามันยังหมุนอยู่นะ อ่ะ เปิดจอใหญ่ที นะครับ อ่า มาละ โหลดตัวเกม ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า โอเค ละ สี่สิบสองแล้วครับ อ่ะ ใกล้ถึงฝันละ มาละแบบ skip อ่า resource time warning โอเค ไม่เป็น ไม่ใช่ปัญหานะครับ อ่า โอเค เรียบร้อย ก็คือเราไม่มีปัญหานะครับ อ่า นี่มันเซิร์ฟ test นะ ก็ เอ็น พี ซี หลุดนะครับ อ่า มาลองดูว่าเราหน่วงไหมนะครับผม อ่า ก็ขโมยรถออกไปเลย แล้วเราก็ขับเลยนะครับ โอ้ย ภาพโคตรสวยเอาจริง ทำไม ทำไมภาพมันสวยจังวะนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน สงสัยผม ผมปรับอันนี้อัลต้าเกินนะครับ อื้อหือ มาเป็นขโยงเลย แล้วก็ เอฟ พี เอส ตกนะครับ ไม่ต้องสนใจนะผม อันนี้เป็นที่ผมปรับภาพเองนะ โอเค ปรับออกก่อน ขับรถสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อเช็คดูว่า เอ่อ ของเราพอเล่นในเซิร์ฟนู้นเงี้ย มัน lag ไหมนะครับ แล้วเล่นในเซิร์ฟนี้ที่ไม่มีคนมีแต่ เอ็น พี ซี lag ไหมนะครับ ก็ เปรียบเทียบกัน ถ้าเราเล่นตรงนี้ lag เนี่ย ก็ ก็คือเป็นที่คอมเรา แต่ถ้าเราเล่นตรงนี้แล้วไม่ lag นะครับ แล้วก็ไปเล่นในเซิร์ฟ lag ก็เป็นที่สคริปต์หน่วงนะครับ นะ สคริปต์หน่วงไม่ก็คอมเราอาจจะอ่อนแอเกินไปนะครับ ที่จะ run เซิร์ฟประมาณ สามร้อย คนนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละ ก็ทำให้ดูนะครับ อ่าโอเค นะเวลาเราจะออกก็ทำไงครับกด เอฟ แปด นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า quit Q U I T ครับกด enter ครับคุณก็จะเด้งออกจากเกม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับการเข้าเซิร์ฟ test นะครับผมก็เอาไปลองใช้กันดูได้นะครับเผื่อว่าเราเข้าเซิร์ฟนั้นไม่ได้แต่เราเข้าเซิร์ฟ test ได้นะครับผมอ่าก็แปลว่าเซิร์ฟมีปัญหานะอ้าวก็ให้แอดมินไปแก้ไขนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับก็ติดตามแก้ปัญหา FiveM ของผมในตอนต่อไปนะครับผมอ่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างถ้าผมทำได้ก็จะทำนะถ้าทำไม่ได้ก็ขออภัยอย่างยิ่งครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ